ในรุ่นเจ็ดถึงสิบปีหญิงครับ SM 0 1ยหน่าย,ายใหม่นาาักิีฬาพัฒนาทีไทยว่อาอําไพประเสริฐอายุ8ป s o n

ผู้้ประกวดนี้เป็นเล13หมายเลขนะคะโดยเติดกระที่ SM 0 1กันก่อนเลย เอชเอ็มศูนย์สองน้องโรนี่ได้กินข้าวบนเรือจันทร์คลีนลพบุรีอายุเจ็ด